สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์และก็ระหว่างปริมาตรความดันและก็อุณหภูมิของแก๊สนะครับ อ่า โดยที่ ท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะสิ่งที่นักเรียนต้องทำได้ก็คือต้องคำนวณปริมาตรความดันและก็อุณหภูมิของแก๊สโดยใช้กฎที่เราเรียกว่ากฎรวมแก๊สครับ ยังจำกันได้ใช่ไหมที่เราเรียนกฎของบอยโดยบอยเนี่ยเขาจะศึกษา ปริมาตรกับความดันพบว่าสองอย่างนี้มันแปรผกผันกันคือเมื่ออย่างหนึ่งเพิ่มอย่างหนึ่งก็จะลดกฎของชาเขาศึกษาปริมาตรกับอุณหภูมิก็พบว่าทั้งสองอย่างนี้แปรผันตรงกันคือถ้าเพิ่มอุณหภูมิปริมาตรก็จะเพิ่มด้วยกฎของเกลูแซกก็มาศึกษาความดันกับอุณหภูมิก็พบว่าทั้งสองอย่างเนี้ยแปรผันตรงกันเหมือนกันก็คือ ถ้าอุณหภูมิเพิ่มความดันก็เพิ่มทีนี้เมื่อเรารวมกฎของทั้งสามคนนี้ก็คือบอยชาวแล้วก็เกลูแซกนะครับเราจะได้ความสัมพันธ์ที่ชื่อว่า พี วี ส่วนด้วย T จะเป็นค่าคงที่ครับแล้วก็กลายเป็นกฎที่เราเรียกว่ากฎรวมแก๊สหรือว่า Combined Gas Law โดยใช้สมการก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง หารด้วย ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง หารด้วย ที สอง ครับเมื่อ P V T ก็คือความดันปริมาตรอุณหภูมิเริ่มต้นครับ ส่วนด้วย พี สอง วี สอง ที สอง นะครับก็คือปริมาตรก็คือความดันปริมาตรและอุณหภูมิตอนช่วงปลายครับ อย่าลืมนะว่าอุณหภูมิที่เราใช้เราจะต้องใช้ในหน่วยของเคลวินเท่านั้นนะครับ ลองมาทำแบบฝึกหัดของเรื่องนี้กันเลยนะครับแก๊ส เอ็น สอง ตัวอย่างมีปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตร ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ความดัน สองจุดหนึ่งสี่ เอ ที เอ็ม เมื่อให้ความร้อนจนอุณหภูมิเป็น สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และความดันเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง เอ ที เอ็ม จงคำนวณหาปริมาตรของแก๊ส เอ็น สอง ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด ความดัน หนึ่งจุดศูนย์สอง อ่ะ ช่วงแรกนะครับ อ่ะ ช่วงแรกก่อน ช่วงแรกของมันก็คือมีปริมาตร อุณหภูมิแล้วก็ความดันเป็นเท่านี้ อ่ะส่วนช่วงหลังครูไฮไลท์ด้วยปากกาสีน้ำเงินนะที่มันมีอุณหภูมิเป็น สามสิบเจ็ด ความดันเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง เขาให้เราหาปริมาตรก็คือให้เราหา วี สอง อ่ะทีนี้ ตัวนี้แทนค่าเนาะ พี หนึ่ง ก็คือ สองจุดหนึ่งสี่ เอาหน่วยมาด้วย เอ ที เอ็ม
ไม่รู้เซเว่นมาหรือว่าโทรศัพท์อะไรอ่ะ
นั่นเหรอ อ่ะมาต่อนะถึงไหนแล้ว เมื่อกี้มีพนักงานเซเว่นมา โทรมา อ่ะ พี หนึ่ง ก็คือความดันเนาะก็คือ สองจุดหนึ่งสี่ เอ ที เอ็ม วี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง มิลลิลิตร ที หนึ่ง ก็คือ สามสิบหก แล้วเอาไปบวกกับ สองจุดเจ็ดสาม ส่วน พี สอง ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สอง เอ ที เอ็ม วี สอง นี่เราจะหาส่วน ที สอง ก็คือ สามสิบเจ็ด บวก สองจุดเจ็ดสาม นะครับ อืมก็จะได้ออกมาเป็นสมการหน้าตาแบบนี้ เราจะหา วี สอง ใช่ไหม หนูก็ย้าย หนูก็ทำการย้ายข้างของก้อนเนี่ยสามสิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสามเนี่ย ขึ้นไปคูณข้างบนนี้ แล้วก็ย้ายไอ้ หนึ่งจุดศูนย์สอง เอ ที เอ็ม เนี่ยลงมาข้างล่างนี้ ด้านนี้ก็จะเหลือแค่ วี สอง ใช่ไหมโอเค จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่า เอ ที เอ็ม กับ เอ ที เอ็ม ก็จะตัดกัน เคลวินกับเคลวินก็จะตัดกัน หน่วยที่ออกมาได้ออกมาเป็นมิลลิลิตรใช่ไหมครับ พอคำนวณค่าออก ถ้าเกิดว่าใครอยาก pause ไว้ก่อนแล้วค่อยไปทำก็ได้นะ ข้อสอง จงหาปริมาตรของแก๊สชนิดหนึ่งที่สภาวะมาตรฐาน ถ้าแก๊สนี้มีปริมาตร หกจุดสามห้า ลูกบาศก์เซนที่ ศูนย์จุดเก้าห้า เอ ที เอ็ม และ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เอ่อ อันนี้ ช่วงปลายนะครับของเขามีปริมาตรเท่านี้ ความดันเท่านี้แล้วก็อุณหภูมิเท่านี้นะครับ เขาให้เราหาปริมาตรของแก๊สชนิดหนึ่งที่สภาวะมาตรฐานนะครับ ที่สภาวะมาตรฐานคือเราทราบอยู่แล้วใช่ไหมว่ามันก็คือ standard temperature and pressure ก็คือมีอุณหภูมิเป็น ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน แล้วก็ความดันเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม เขาให้เราหาปริมาตร แปลว่าไอ้เนี่ยไอ้จุดเริ่มไอ้จุดแรกเนี่ย หกจุดสามห้า ศูนย์จุดเก้าห้า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส พวกเนี้ยครับ ก็คือ วี หนึ่ง พี หนึ่ง แล้วก็ ที หนึ่ง นะครับ ส่วนให้เราเราจะหาก็คือเราจะหา วี สอง โดยที่ ความดันก็คือ พี สอง ก็คือเป็น หนึ่ง บรรยากาศ ที สอง ก็เป็น สองเจ็ดสาม เคลวิน นะครับ โอเค แทนค่าได้เลย เราจะหา วี สอง แล้วก็ย้ายเหมือนเดิม สมการที่ได้มาก็คือ วี สอง เท่ากับ ห้าจุดสี่เก้า ลูกบาศก์เซน โอเค จบละ ข้อสาม แก๊สชนิดหนึ่งในกระบอกสูบมีปริมาตร เก้าร้อย ลูกบาศก์เซน และก็ความดัน หกร้อย มิลลิเมตรประหลอดที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้าต้องการเพิ่มปริมาตรของแก๊ส ถ้าต้องการเพิ่มปริมาตรแก๊สขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ความดัน ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เอ ที เอ็ม จะต้องใช้อุณหภูมิเท่าใด เมื่อเราพูดถึงปริมาตรความดันแล้วก็อุณหภูมิเมื่อเขาเมื่อสามตัวนี้เปลี่ยนนะคะ ต้องใช้กฎรวมแก๊สเสมอ ทีนี้ปัญหาของข้อนี้ก็คือ โอเค เราทราบแล้วว่า เอ่อ เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนเนี่ยก็คือ วี หนึ่ง นะครับ ส่วน พี หนึ่ง ก็คือ หกร้อย มิลลิเมตรประหลอด ที หนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเจ็ดบวกสองเจ็ดสาม เคลวิน ต้องการเพิ่มปริมาตร ยี่สิบ เซน ก็คิดง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่า หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนก็จะเพิ่มมา ยี่สิบ ถ้าเก้าร้อย ลูกบาศก์เซนจะเพิ่มมาเท่าไหร่ ก็แปลว่าหนูก็เอา ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย แล้วก็คูณกับ เก้าร้อย ลูกบาศก์เซนครับ จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เซน เราจะเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เซน เดิมเรามีอยู่ เก้าร้อย ก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ ลูกบาศก์เซนนะครับ ตามสมการ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ ข้อนี้เราจะหา ที สอง หนูก็แทนค่าไปนะครับ แต่ว่าส่วนที่ต้องระวังก็คือ เอ่อ พี สอง นะครับ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เอ ที เอ็ม นะครับ จะเห็นว่ามันเป็น เอ ที เอ็ม หน่วยมันไม่ใช่มิลลิเมตรประหลอดเหมือนกับตัว พี หนึ่ง นะ เราก็ต้องแปลง เอ ที เอ็ม ให้กลายเป็นมิลลิเมตรประหลอดให้ได้ โดยการคูณด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดหารด้วย หนึ่ง เอ ที เอ็ม แล้วหน่วย เอ ที เอ็ม กับ เอ ที เอ็ม ตรงนี้ก็จะตัดกันนะครับ สุดท้ายเราจะได้ออกมาเป็น ที สอง เราย้ายข้างสมการนะครับ จะได้ว่า ที สอง เท่ากับ สามร้อยหกสิบ เคลวินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใจร้อนเราก็จะตอบข้อห้าเลย แต่อย่าลืมว่าข้อห้ามันคือ สามร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส มันยังไม่ได้แปลงเป็น เซลเซียสนะ อี สามร้อยหกสิบ เคลวินตัวเนี้ย ถ้าจะแปลงเป็นเซลเซียสต้องเอาไปลบกับ สองเจ็ดสาม ก่อน พอไปลบกับ สองเจ็ดสาม แล้วก็จะออกมาเป็น แปดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ตอบข้อ สี่ ครับ อ่ะ ก็สรุปเรื่องของ Combined Gas Law นะครับ ก็คือเรา เราใช้กฎเนี้ยเมื่อจำนวนโมลของแก๊สคงที่ ตัวที่มันเปลี่ยนก็จะมีความดันปริมาตรอุณหภูมิทั้งสามอย่างนี้ต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็กฎของเขาก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง แล้วพบกันใหม่นะครับ